สอบ TCAS ภาษาอังกฤษเจอแน่นอนทั้ง GAT O-NET วิชาสามัญยังไงยังไงก็ต้องสอบ ก่อนอื่นเลยนะคะ ข้อสอบ GAT Eng มีทั้งหมด หกสิบ ข้อ ให้เวลา เก้าสิบ นาที ส่วนข้อสอบวิชาสามัญ เก้าสิบ นาทีเท่ากัน แต่เพิ่มจำนวนข้อเป็น แปดสิบ ข้อ ส่วนข้อสอบ O-NET มีทั้งหมด แปดสิบ ข้อ ให้เวลาทำ หนึ่งร้อยยี่สิบ นาที จะเห็นได้ว่าหนูมีเวลาทำข้อสอบต่อข้อของ GAT และ O-NET พอๆกัน คือประมาณ หนึ่ง นาทีกับอีก สามสิบ วินาที แต่ข้อสอบวิชาสามัญหนูมีเวลาทำข้อสอบต่อข้อเพียงแค่ หนึ่ง นาทีกับอีก เจ็ด วินาทีเท่านั้น ที่สำคัญวิชาสามัญข้อสอบเยอะกว่า เวลาสอบน้อยกว่า อัดแน่นสุดๆ น้องคนไหนที่อยากเป็นหมอ หนูเจอด่านยากแล้วค่ะ ต่อมาความยาวของบทความค่ะ ถ้าให้ไล่ระดับก็ O-NET เนี่ยสั้นสุดและ รองลงมาก็คือข้อสอบ GAT Eng แต่ที่ยาวมากๆค่ะ ก็คือข้อสอบวิชาสามัญ อันนี้เนี่ยยาวจริงอะไรจริงค่ะ ส่วนความซับซ้อนในการหลอก O-NET เนี่ยตรงๆ ง่ายๆ ชัดเจนมาก แทบจะไม่หลอกอะไรเลย ข้อสอบ GAT กลางๆ มีหลอกบ้าง แต่ถ้าเกิดหนูรู้เทคนิคก็พอเอาตัวรอดได้ ส่วนข้อสอบวิชาสามัญเจ้าแม่เหมือนเดิมจ้า อันนี้คือหลอกจริงอะไรจริง ถ้าละเอียดไม่พอพลาดแน่ๆ เห็นยากแบบนี้ถ้าอยากติดหมอก็ต้องได้วิชาสามัญ เจ็ดสิบ up ส่วนใครอยากเข้ามอดัง ก็ต้องได้ GAT Eng หนึ่งร้อยยี่สิบ up เลยนะ แต่ไม่ว่าจะอยากติดหมอหรือมอดัง คะแนนภาษาอังกฤษก็สำคัญมาก OpenDurian TCAS Buffet ช่วยได้ ครบทุกการสอบภาษาอังกฤษทั้ง GAT O-NET และวิชาสามัญ มี part เนื้อหาพร้อมพาไปลุยโจทย์ เสริมเทคนิคทำข้อสอบได้โดยไม่ต้องแปล เพราะถ้ามัวแต่แปลทุกคำทำไม่ทันแน่นอน พร้อมสอบเข้ามหาลัยครบจบที่ OpenDurian TCAS สมัครเลย
OpenDurian เย้